มันแปลกนะ ชาติอาหรับ สามสี่ ชาติรุมกินโต๊ะของอิสราเอลยังยังแพ้ยังไม่ชนะเลยอะ แล้วกลุ่มฮามาสกลุ่มเล็กๆเนี่ย
จะไปอืม
เขาบุกเข้าไปในดินแดนอิสราเอล
อืม
ฮามาสไม่รู้เหรอว่าตัวเองไม่มีโอกาสชนะ ในเมื่อรู้ ทำไมถึงทำ เฮ้ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอันเนี้ยเป็นแผนที่
อืม
set up โดยอิสราเอลหรือแผนที่ว่าไม่ได้ set up โดยอิสราเอลแต่อิสราเอลรู้แต่เฉยเพื่อให้มันเกิด
อืม
ทุกครั้งที่รบอิสราเอลชนะแล้วทุกครั้งจะมีการยึดดินแดน
เข้าแผนใช่
อันนี้อันนี้ผมวิเคราะห์นะเป็นเป็นความเห็นผมนะ
ครับ ครับ
ทางลูกพี่ของฮามาสเนี่ยเขาต้องการทดสอบดูว่าอิสราเอล ยุทธวิธีที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อใช้สงคราม low tech สู้กับสงครามไฮเทคกับของอิสราเอลเนี่ยอาวุธไฮเทคมีประสิทธิภาพแค่ไหน
แต่จริงๆต้องถามถามคำถามนี้ครับเข้าเข้าจังหวะเลยครับกัปตันเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเหมือนรัฐบาลอิสราเอลก็ตอนนี้ก็มีปัญหาภายในอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เลยมีคำถามที่ว่ากัปตันบอกว่าโหหน่วยข่าวกรองอิสราเอลเนี่ยเบอร์หนึ่งนะรบที่ไหนก็ชนะนู่นนี่
ครับ อ่า อ่ามอสซาดรู้หมด
ก็เลยมีคำถามว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอิหร่านเนี่ย back กับฮามาสเนี่ยขนอาวุธอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยเขาก็เหมือนรู้แล้วทำไม
ปล่อยให้มันเกิด
ถึงปล่อยให้เกิดแล้วก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีครั้งนี้ได้จนกระทั่ง มีคนมองว่าหรือว่าอันนี้มันเป็นเหตุการณ์สมรู้ร่วมคิดใช่อิสราเอลที่แบบว่าจะได้มีข้ออ้างในการเข้าไปยึด
แผนของอิสราเอล
กาซายึดพื้นที่แล้วก็จะได้เหมือนรัฐบาลได้คะแนนเสียงหรือเปล่าเพราะวันนี้ที่กำลังมีเรื่องของเสียงแตกเนี่ยอันเนี้ยในทฤษฎีสมคบคิดอันนี้นี่ กัปตัน มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ผมว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะแต่ว่ามัน ไม่เยอะหรอกเพราะว่า ถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันควบคุมตัวแปรทั้งหมดไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้าสงครามครั้งนี้เนี่ยนะเริ่มโดยอิสราเอลนะ
อืม
ใช้ฮามาสคือหมายความว่ากลุ่มที่อิสราเอลไปฝังตัวอยู่ในฮามาสเนี่ยก่อเหตุเนี่ย แล้วตัวฮามาสเองเนี่ยเขาจะไม่ออกมาพูดเหรอ
อืม
ใช่ไหม
อาจจะเป็นแนวว่าแบบไม่ได้ทำเองแต่รู้รู้ทั้งรู้ว่าเขาจะมาแต่ว่าอาจจะแบบปล่อยให้โดอาอาจจะเฉยอะไรอาจจะแนวนี้มากกว่าไหมกัปตันอืม
อ่าแต่ว่า เฉยเฉยซะอ่าอ่า ก็ มีทฤษฎีนี้อยู่คือมันมันมีก่อนหน้านี้ผมเคยดูเอ่อคลิปของ หน่วยอดีตหน่วยข่าวกรองมอสซาดเขาออกมาพูดบอกว่า
ครับ
มันแปลกประหลาดมากเลยอะ
อืม
ทหารฮามาสที่เอามารบเนี่ยแต่ละคนเนี่ยดูเหมือนยิงปืนไม่เป็นบางคนดูเหมือนยิงปืนไม่เป็นด้วยซ้ำสเปะสปะเหมือนโดนจ้างมาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นการ
อ้าวโห ถ้าอย่างนั้นอืม
set up หนึ่งสองเขาบอกว่า มันแปลกนะ ชาติอาหรับ สามสี่ ชาติรุมกินโต๊ะของอิสราเอลยังยังแพ้ยังไม่ชนะเลยอะ แล้วกลุ่มฮามาสกลุ่มเล็กๆเนี่ย
จะไปอืม
เขาบุกเข้าไปในดินแดนอิสราเอล ในสเกลที่มันกว้างขนาดนี้มันเหมือนกับประกาศสงครามอะ
อืม
ฮามาสไม่รู้เหรอว่าตัวเองไม่มีโอกาสชนะ
อืม
ไม่รู้เหรอ ในเมื่อรู้ ทำไมถึงทำ
ใช่
อะไรคือแรงจูงใจ
คือมันมีแปลกเยอะใช่ไหมครับในเหตุการณ์นี้นี่อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยมาถึงข้อสรุปที่คุณคริสพูดเมื่อกี้ว่าเฮ้ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอันเนี้ยเป็นแผนที่
ครับ อืม
set up โดยอิสราเอลหรือแผนที่ว่าไม่ได้ set up โดยอิสราเอลแต่อิสราเอลรู้แต่เฉยเพื่อให้มันเกิด
อืม
เพราะอะไรเพราะมันก็จะไปเข้า ตัวอย่างที่พูด
เข้าตั้งแต่ต้นแรกใช่เลยก็เข้าเข้าแผนใช่
เดิม ทุกครั้งที่รบอิสราเอลชนะแล้วทุกครั้ง
อืม
จะมีการยึดดินแดน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอย่างถ้าเป็น conspiracy theory ก็คือว่า
อืม
อิสราเอลต้องการดินแดนกาซาแต่อยู่ดีๆจะเข้าไปบุก
ครับ ไม่ได้อืม
ไม่ได้ แต่ตอนนี้มีเหตุให้อ้างแล้ว
ไม่ใช่ อืม
อ้าวก็คุณมาทำอย่างนี้กับเราเนี่ยเราก็ต้องกำจัดคุณออกไปแล้วดินแดนนี้ก็จะได้มาเป็นของอิสราเอล
อืม ครับ ครับ
ไม่เป็นกาซาสตริปกับ
อืม
เวสต์แบงค์เนี่ยมันเป็นมันเหมือนหนามตำใจ
อืม ครับ
คุณคริส ใช่ไหม มันรบกันทุกวันเดี๋ยวมันก็เอาเด็ก
ใช่
ปาก้อนหินใส่รถถังอิสราเอลเราเห็นทุกวันใช่ไหม
อยากจะหยุดปัญหานี้อยากจะ
เออ
<laughs> ครับอยากจะตัดครับอืม
เคลียร์ไปเลยดีกว่าแล้วไปทำอะไรรุนแรงเดี๋ยวมีภาพออกมาคนด่าอิสราเอลอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันมันเหมือนกับเป็นหนาม
อืม
ตำใจอยู่
ครับ
ซึ่งต้องเคลียร์ออก
อืม
ก็ทฤษฎีนี้ก็มีแต่ผมมองว่า ความเป็นไปได้มันก็ยังไม่สูง
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะอย่างที่เหตุอย่างที่บอกเนี่ยฮามาสเขา
อืม
ถ้าเขารู้แบบเนี้ยเขาจะทำไปทำไมแล้วไอ้ในกลุ่มก้อนฮามาสที่ว่าคิดปฏิบัติการอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยหรือแล้วอย่าลืมนะกลุ่มฮามาสนี่เขาไม่ได้อยู่เดียวๆโดดๆนะเขามีพันธมิตร
อืม ครับ อืม
อาหรับเขามีพี่เลี้ยงอย่างที่เราทราบคือใคร
ครับ
อย่างอิหร่านอย่างอะไรเงี้ยเขามีกลุ่มเอชบอลเลาะที่เป็นพันธมิตร
อืม อืม
ถ้าเขาจะปฏิบัติการอย่างเงี้ย พวกกุนซือเขาเนี่ยพวกที่สนับสนุนเขาอ่ะ
อืม
ก็ต้องบอกแล้วว่าเฮ้ยคุณอย่าทำนะถ้าคุณทำเราจะหยุดสนับสนุนคุณแค่นี้เขาก็เรื่องกำลังอาวุธเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาก็ไม่กล้าละ
ใช่ อืม
ถูกไหม
มันแปลกหลายมุมนะเนี่ย
มันแปลก เอ
<laughs> ว่าทำไมเขาถึงบุกด้วยใช่แล้วโดยเฉพาะวันที่บุกก็มีความสำคัญนะกัปตันที่เขาบอกว่าเป็นครบรอบห้าสิบปีของวัน
อ ใช่ใช่ใช่ไอเอ่อมัสยิดเอ่อเอ่อ
อะไรใช่ไหม
Dome of the Rock อ่ะเอา
อ่าครับซึ่งซึ่งถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยแปลว่ามันไม่ได้เป็นแบบการแอบบุกสายฟ้าแลบด้วยมันต้องเป็นการวางแผนซึ่ง
วางแผน
ข่าวกรองอิสราเอลหรือใครต่างๆก็ต้องรู้แล้วก็ ผมว่าฝั่งที่ support หลังฮามาสเขาก็ต้องรู้ก่อนแล้วมาเตือนอย่างที่กัปตันว่าเพราะฉะนั้นคือทั้งหมดทั้งปวงมันแบบ
รู้ใช่ใช่
เออมันมันค่อนข้างจะมีซับซ้อนแล้วก็อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็อย่างที่บอกเนี่ยมันไอ้ทฤษฎีนี้จะทิ้งไปเลยก็ยังไม่ได้มันก็มีความเป็นไปได้อยู่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่า
อืม ครับครับอืม อืม
เขาต้องการ อ่ะอันนี้อันนี้ผมวิเคราะห์นะเป็นเป็นความเห็นผมนะ
ครับ ครับ
ทางลูกพี่ของฮามาสเนี่ย เขาต้องการทดสอบ ดูว่าอิสราเอล ยุทธวิธีที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อ ใช้สงคราม low-tech สู้กับสงครามไฮเทคกับของอิสราเอลเนี่ยอาวุธไฮเทคมีประสิทธิภาพแค่ไหน
อืม
อย่างน้อยๆตอนนี้วันนี้เห็นละ ว่าถ้าคุณระดมยิงจรวดเข้าไปมากพอเนี่ยโดยมี decoy เยอะๆเนี่ย
อ่าเก็บข้อมูลเพิ่มแอออืม
โดมไอ Iron Dome รับไม่ได้
โอเค
อ่าแล้วจุดโหว่อะไรบางอย่างเนี่ยยังมีอยู่เต็มเลยแล้วเขาใช้วิธีสงครามกองโจร
อืม อืม
ข้ามแดนอิสราเอลโดยใช้พารามอเตอร์ใช้ร่มบิน
อืม
ใช้หน่วยมอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วกระจายอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันทำให้เห็นว่า
อืม
เหมือนกับเป็นการ ลอง test ครั้งใหญ่
อืม
นะถ้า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 เป็นการวิเคราะห์อันนี้เป็นเป็นเป็นการวิเคราะห์เฉยๆนะ
ครับส่วนตัวครับอืม
ผมว่า อาจจะเป็นประเทศที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มฮามาสนี่แหละ
อืม เก็บ
ลองเก็บข้อมูล
ให้ครับอ่าเก็บข้อมูลโอเค
ลองดูซิอ่าเพราะว่าคิดว่ายังไง
ใช่ อืม
อิสราเอลเนี่ยเขาก็ คงจะต้องตอบโต้ระดับหนึ่งแต่
อืม
จาก ถึงขั้นกวาดล้างกาซาไม่ให้เหลือคนเลยอย่างที่บอกเนี่ยคงคงไม่กล้าทำขนาดนั้นเพราะถ้าทำนะมันก็จะเป็นผลเสียกับอิสราเอล
อืม ใช่ อืม ครับ
ใช่ไหม
ดีไม่ดีการทดลองฝั่งที่หนุนหรือว่าที่เมื่อกี้กัปตันบอกอาจจะไม่ได้คิดว่าผลมันอาจจะเป็นขนาดนี้หนักขนาดนี้ก็ได้เนอะ
ถูกครับ
นึกว่าเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ defense system มันโดนทดสอบหนักขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อ่าโดนทดสอบ
ก็คือฝั่งนั้นก็อาจจะไม่รู้ผลด้วยว่ามันจะ
อ่าอ่า
โหแต่ว่ามันก็ แต่ถ้าเป็นการ back จากอีกฝั่งนี่ก็โหน่าคิดนะว่าจริงๆแล้ว
น่าคิด
ความขัดแย้งในอนาคตมันจะมีอะไร ยาวไปถึงไหนนะครับผมผมขออนุญาตข้ามมาอีกอีกอีกประเด็นหนึ่งดีกว่าครับกัปตันเพราะว่าเมื่อกี้กัปตันพูดเรื่องหนึ่งบอกว่าสงครามครั้งนี้มันอาจจะยุติด้วยสันติภาพได้ถ้าเกิดว่ามี ประเทศที่สามที่มีอำนาจเพียงพอที่จะเข้ามาไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมเลยนึกถึงประเทศหนึ่งเรายังไม่ได้คุยกันคือจีน
ครับ
นะครับคือจีนเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นนะครับได้เริ่มมีการเคลื่อนไหวหรือยังครับกัปตัน
จีน ทั้งจีนและรัสเซียเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาเลยว่าเออ เขาสนับสนุนแนวทาง two state แนวทาง two state นี่ก็คือย้อนกลับไปเมื่อตั้งรัฐอิสราเอลใหม่ๆมันมีหนึ่งเก้าสี่เจ็ด
ครับให้อยู่ร่วมกันอืม
มันมี ยู เอ็น Resolution
อืม
บอกว่า ให้อยู่รวมกันสอง สองมีทั้งสองรัฐอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
อิสราเอลรัฐหนึ่งปาเลสไตน์รัฐหนึ่งก็อยู่ด้วยกันทั้งคู่พื้นที่ก็ประมาณพอๆกันแล้วกรุงเยรูซาเล็มเนี่ย
อืม
เต็มไปด้วยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสามศาสนา
อืม
คือทั้งคริสต์ทั้ง อิสลามทั้ง ยูดาหรือยิว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เป็นพื้นที่ส่วนกลาง
อืม
ทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้ จุดยืนของจีนและรัสเซียยืนอยู่ตรงนี้ นะครับ
อืม
ว่าเออ ควรจะกลับไปหา ยู เอ็น Resolution ซึ่งเป็นสอง state แต่ว่า two state proposal เนี่ย มันณ ปี สองพันยี่สิบสาม เราก็ต้องยอมรับว่ามันคง ไม่เหมือนไอตอนปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ดซะทีเดียว
ครับอืมครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่า ปาเลสไตน์ก็อาจจะ
อืม
ได้ที่น้อยหน่อย
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องคุยกันว่าแค่ไหนมันถึงจะยอมรับกันได้
อืม
นี่คือจุดยืนของของจีน ซึ่ง
ครับ
ถามว่าอิสราเอล เขาก็ไม่ยอม เขาก็อยากจะได้ทั้งหมด
อืม
แต่ ถ้ามาถึงจุดหนึ่งที่ สงครามมันบานปลายอย่างที่คุณคริส
อืม
คิดไว้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันบานปลายแล้วมันควบคุมไม่ได้เนี่ย อิสราเอลอาจจะต้องยอมเจรจา
อืม
นะฮะผมคิดว่าอันนี้อันนี้ในมุมส่วนตัว ผมคิดว่าทางที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ
อ่าครับเชิญครับ
กาซาเนี่ย ก็เป็นรัฐปาเลสไตน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเวสต์แบงก์ก็เป็นรัฐ ปาเลสไตน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อิสราเอลห้ามใช้วิธี พลร่มส่งคนเข้าไปยึดพื้นที่อย่างที่เป็นอยู่เวลาเนี่ยไป
อ่า โดนห้ามครับ
กระจกกระจกกระจกแล้ว
ห้ามไปกดขี่เขาอะครับอ่าครับอืม
ใช่ไหม เอ อเออเป็นเพราะตอนนี้อย่าลืมว่า ล่าสุดเนี่ย อิสราเอลเนี่ยก็ยังเข้าไป ทำอย่างนี้อยู่มันก็ยังเป็นข่าวอยู่ทุกวันนะไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านไปอะไรแล้วในพื้นที่เวสต์แบงก์เองเนี่ยมันก็ยังแบ่งออกเป็น
อืม เข้าใจครับ อืม
โซน เอ บี ซี นะ
ครับ
A นี่ก็คือ ปาเลสไตน์ปกครอง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน B เนี่ยอาจจะ
อืม
ทางฝ่าย เจ้าหน้าที่
อืม
ตำรวจอะไรอื่นๆสำนักทะเบียนอะไรก็เป็นของปาเลสไตน์แต่ว่าทางทหารเนี่ยยังต้องให้อิสราเอลดูแล
ครับ อืม
ส่วนโซน C โซน C นี่คือ อิสราเอลปกครองทั้งหมดเลย
อืม
ควบคุมทั้งหมดเลยมันก็เหมือนกับว่าปาเลสไตน์เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย เวสต์แบงก์เนี่ย มันก็จะมี การปกครองโดยชาวปาเลสไตน์เนี่ยน้อย
อืม
ส่วนหนึ่งไม่เต็มที่ ครับแล้วถ้า ในมุมของผมเนี่ยถ้ามันจะจบได้นะ เอ่อกาซาในปัจจุบันกับเวสต์แบงก์เนี่ยอ่ะคุณให้คุณให้ปาเลสไตน์เขา independent เลย
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องกลับไป มีดินแดนเยอะเหมือนสมัยเอ่อ
เออครับอืม
ยู เอ็น Resolution ปี สี่สิบเจ็ด
อืม
อะไรอย่างนั้นมันก็น่าจะจบได้แต่แต่วันนี้ตอนนี้
ครับ
อิสราเอลยังไงเขาไม่ยอม
อืม
แต่ว่าอิสราเอลจะยอมก็ต่อเมื่อสถานการณ์เนี่ยมันจะเกิดสงครามแล้วลุกลามบานปลายแล้ว
ครับ
ตัวผู้สนับสนุนอิสราเอลอย่างอเมริกาอังกฤษเองอ่ะเขาก็อาจจะต้องลงมาคุย
ถ้าไม่เอาเออครับถ้าไม่เอาด้วย
ว่า คุณอย่าไป อย่างนั้นนะคุณต้องตกลงแล้วนะไม่มีทางเลือกละอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นไปได้
ครับ อืม แต่ว่าทุกๆ step ของอิสราเอลที่เขาจะจะรุกหรือจะรุนแรงแค่ไหนเขาคือเขาก็ต้องคอยเช็ค
ใช่ครับ
จะใช้คำว่าเรตติ้งเนาะก็ต้องเช็คเช็คเรตติ้งหรือผู้สนับสนุนนะอะไรอย่างงี้ว่าว่าแต่ละคนแบบเห็นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ ทั้งสองฝั่งอะครับทั้งอิสราเอลเองหรือทางฝั่งฮามาสปาเลสไตน์เองเนี่ย
อืม อืม ครับ
อยู่ดีๆไปรบไม่ได้หรอกมันมันมีมันมี
เข้าใจ
support อยู่เขาก็ต้องฟัง
ครับ ฟังทั้ง
ตรงนี้ด้วย